มันจะตามหลัง adjective มาค่ะ adjective อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ adjective อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ตามหลังมาก็คือคำนามที่มันขยายบางที adjective เนี่ยจะซ้อนๆกันอยู่หลายคำ นี่คือลูกเล่นของข้อสอบนะคะ adjective ซ้อนกันอยู่หลายคำ อันต่อมาค่ะ มี determiner determiner นี่มีหลากหลายมากเลยค่ะนะคะอาจจะเป็นพวก article a an the อยู่ข้างหน้าแล้วยังไม่พอนะคะ ยังอาจจะมีอะไรอีกคะ มี some any นะคะ few a few ประมาณนี้ no little a little number ค่ะ first second third one two three นำหน้าได้หมดเลย เป็นประเภท determiner ทั้งหลายคำที่เอาวางแล้วบอกไอ้พวกจำนวน หรือบางทีไม่เติมก็มีนะคะ แต่ตรงนี้ถ้ามันเป็นในข้อสอบเนี่ยมันมักจะมีคำพวกนี้ทำให้เรารู้ว่าเป็น clue นะคะ และหลังจากนั้นก็คือเป็นประธาน แล้วก็เป็นกรรม เป็นประธานอยู่หน้า verb เป็นกรรมอยู่หลัง verb นี่คือทำให้เรารู้ว่าเป็นคำนามคำตอบตรงนี้ต้องการคำนามทำไมถึงรู้ว่าต้องการคำนาม เพราะมี determiner คือคำว่า no คำที่ครูบอมสอนคำนาม tion tion ty ness ตรงนี้ลงท้ายด้วย tion ตอบข้อ A ไหมคะ ข้อนี้น่าจะประมาณสัก 5 วินาทีก็น่าจะตอบได้ ถ้าจะเอาความหมาย เดี๋ยวเสียเวลาอย่าเพิ่งนะคะ เอาแค่ให้เห็นว่านี่ไงมี determiner มี